สวัสดีค่ะเพื่อนๆอ่าวันนี้นะคะ
สวัสดีครับ
นานเลยนะที่พวกเราไม่ได้ทำคลิปเนาะ
เสร็จจากนาก็รีบมาก็จะค่ำอีกแล้ว
ไม่มีเวลาเลยใช่ไหม
ไม่มีเวลา
วันนี้เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดักปลาไหลกันเนาะ
ใช่
อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ย เอ็กเอาให้เพื่อนๆดูหน่อย
ครับผม
เรียกอะไรเนี่ย
อีจู้
อีจู้ใช่ไหม
อ่าเขาเรียกกันอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวเราจะใช้อะไรดักอะ
ปูใช้ปูเป็นเหยื่อ
เอ็กจะปูเพื่อนๆเพื่อนๆดูเนี่ยดูในกระมังน่ะ
ปู มันจะหนีบเอาดิ
นะ
นี่
โหตัวกำลังกินเลยอะ แต่เอาไปทุบใช่ไหม
ใช่แล้วก็นั่นทำเป็นเหยื่อล่อ
เดี๋ยวเราไปทุบแล้วก็แล้วเดี๋ยวเราก็ไปใส่ในช่องตรงกลางใช่ไหมเอ็ก
ใช่ ใช่ใช่มีคนเขาบอกสูตรมา
อ่า มีคนบอกสูตรมาใช่ไหม
<laughs>
แต่เราไม่รับปากนะเพื่อนๆ
จะได้หรือไม่ได้เดี๋ยวมาลุ้นกัน
เออเนาะ
เดี๋ยวก็ไปดักจะข้ามแล้วดักแป๊บเดียวก็เสร็จเดี๋ยวเช้าก็รอลุ้น
อืม
รอละ
ว่าได้ไหม
ใช่ครับ
นะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา ให้เพื่อนๆดูตัวปูก่อน
ตัวใหญ่
โอ้ปูตัวใหญ่มากเลยอะ
อืมใช่
หน้าต้มเนาะ
ใช่เดี๋ยวเขาต้มได้
เรามีไอไอตัวดักเนี่ยนะ
มีทั้งหมดเก้าอันเอง
มีเก้าอัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าอัน
เดี๋ยวเราจะพาไปดักที่นา
อืม
เนาะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า
เดี๋ยวค่ำค่ำไปใหญ่หรือมืดไปใหญ่
เนาะ โอเค มาแล้วเพื่อนๆเราถึงที่หมายกันแล้วนะคะนี่เราเตรียมมาแล้ว เดี๋ยวเราจะ มาเขาเรียกอะไรนะแย่เหรอ
อะไรอ่ะอันนี้เหรอ
เออเอามาแย่ตามพงพงหญ้าใช่ไหม
ใช่ใช่อย่างนั้นเรียกว่าอะไรก็ได้แล้วก็ทุบๆไปพอนั่นมันมีดักง่ายๆไม่ยากหรอก
เออ อืมช่วงนี้เราจะห่างหน่อยนะเพื่อนเราจะไม่ค่อยได้ ทำคลิปเนาะเรายุ่งเราไม่ค่อยมีเวลากันนะ
มา
บางทีเราก็ท้อด้วยไงคนติดตามคนติดตาม ช่วยติดตามเราหน่อยเนาะ
ต้องฝากเพื่อนๆด้วย
ใช่ไหมเอ็ก ระวังปิงนะ เรา เราอยากได้ปลาไหลนะเราไม่อยากได้ปิง แต่จริงๆแล้วเอ็กก็ชอบกินปลาไหล เลยแหละ
เหยื่อพอพอเหยื่อเหยื่อจมน้ำก็พอขึ้นไป
เพราะว่าใบบัวเยอะมาก
ป่าบึงบัว
ไม่หายนะ
เอาข้างในคงไม่มีคนใจร้ายหรอกมั้ง
เออ
เดี๋ยวซุ่มก่อน
เออซุ่มเนี้ยอย่างเงี้ยมันจะดูมีพิรุธเปล่า
เราอย่าไปคิดอย่างนั้น
อืมก็หักซะขนาดนั้นเนาะ
<laughs> ใบบัวมันก็หักได้อยู่แล้ว
เนี่ยเพื่อนๆไอ้แก่มันลงไปตรงนี้นะ เห็นไหม
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เออมันอยู่ข้างล่างนะเดี๋ยวเวลานั้นปลาไหลมันก็จะเข้าตามรู
มันจะมีงามันอยู่
จะมีงาไหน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 
นี่ไงเพนมันเข้าตามนี่เห็นไหมเพน
ไหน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  ไหนขอดูงาหน่อย
มันก็จะเข้าตามนี้
อ๋อนี่ไงแล้วอาหารอยู่ในนี้ใช่ไหม
ใช่อาหารอยู่ตรงกลาง
อาหารเอ็กซี่ดิ
ปลาไหลมันจะเข้าแล้วมันกินเหยื่อไม่ได้หรอก
อาหารมันอยู่ตรงกลางนะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย
อ่าอยู่ตรงกลาง
ตรงกลางเนี่ยเนี่ยเราใส่ปูที่ทุบลงไปแล้ว
ใช่ ใช่ตับตับตับ
และเนี่ยงางาก็คือตรงนี้ใช่ไหม
ใช่มันก็จะเข้านี่
ปลาไหลมันก็จะเข้าไปตรงนี้
ใช่
แล้วมันก็จะออกไม่ได้เออ
ออกไม่ได้
เรากะว่าเราเอามาเกียร์นะเก้า
เก้า
เราจะได้เกียร์เก้า
เก้าตัวเลยเหรอ
เอ้า หมานหมาน
ลุ้น
ใช่ไหม เราจะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกด ทุกอย่างที่กดได้ ใช่ไหมเอ็ก
ใช่ครับ
ดูดูเอ็กลำบากขนาดไหน เพื่ออะไร เพื่ออยากกินครับ
<laughs> เสี่ยงยุงด้วยเนี่ยโอ้โห ปิงก็มี
ปิงโอ้ยแต่ขอบอก
ปิงเยอะมาก
ปิงเยอะมาก
ใช่
ใช่ไหมเอ็ก
ใช่ปิงเยอะ
ปิงเยอะมาก
นี่ทำไปใส่รองเท้าบูทลงมาไม่ค่อยกล้าเหยียบน้ำเท่าไหร่เลยนะ
ใช่ เพราะเราเคยเราเคยลงไปแล้วเกาะ
ใช่
ใช่ไหม
ครับผม
กี่อันแล้วล่ะ
เหลือเหลือห้าอัน
ห้าอันพอ
เหลือไปสี่อันนี้
เออเออเออเนี่ยเอ็กแต่งเท้าบูททุกอย่างพร้อมพร้อมพร้อมมาแล้วก็เดี๋ยวพอ เราอะ เรา เราอะไรนะเราดักเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วเราจะทิ้งไว้แล้วตอนเช้า
ใช่ เดี๋ยวเช้าเรามาลุ้นกัน
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะมาดูกัน
ใช่
ว่าเราจะพอขายไหม
โหไม่คุณให้พอกินก่อนไหม
<laughs>
หวังขายแล้ว
อืม โอ้ยเอ้ย นั่นน่ะนั่นน่ะ นี่เอ็กแต่เราอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหมเนี่ย
แค่จุ่มไว้พอเหยื่อนั่นแค่นั้น
แล้วเรารู้ได้ไงว่ามันจะตรงเนี้ยมันจะแบบว่า
ก็ดูทำเลก็เอาเลย
ไง
เราก็โยนมั่วๆนั่นแหละปลาไหลกลางคืนมันหากินมันไปทั่ว
เหรอ
ใช่
เออมัดไว้ใช่ไหม
มัดก่อน
ถ้าเราไม่สังเกตก็จะไม่รู้หรอกว่ามันมีไอ้พวกนี้อยู่เนี่ย เขาเรียกที่ดักปลาไหล เห็นไหม เพื่อน อืมเสร็จแล้วอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวเราก็ จะให้เพื่อนๆดูคร่าวๆก่อนเนาะเองเนาะ
เดี๋ยวเราจะดักไปอย่างนี้เหลือตรงนู้นมันรกหน่อย
ไหนไหนไปทางไหนชี้ไปดิ
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราอ้อมมาเนี่ยคันมันมีคันบ่ออีกฝั่งเห็นปะคันลูกรังอีกฝั่งนึง
อ่ะอ่ะเพื่อนๆเห็นไหมแต่มันจะมืดหน่อยนะ
มันมืดหน่อย
เออ
เวลาเราไม่ทัน
แล้ว ฮะ
เวลาเราไม่ทัน
เหรอ เออเดี๋ยวเดี๋ยว เช้ามืดเนาะ
ใช่เช้ามืดเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
เนาะว่า
อย่างน้อย ดักค่ำก็อย่างน้อยก็มีเวลาลุ้นคืนนึง
ใช่ไหม
ใช่คืนนึง
คืนนึงมันจะว่ามันจะ ได้ไม่ได้ไม่รู้อะเนาะ
ใช่ใช่ได้ไม่ได้ไม่รู้อ่ะมันก็มันก็ต้องเป็นการเสี่ยงอ่ะของพวกเนี้ยใช่ปะล่ะ
แต่แต่ ใช่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูนะเพื่อนๆว่า เราจะได้กี่ตัว
ใช่เดี๋ยวเราลุ้นกัน
โอเค
ครับผม
เดี๋ยวเราจะไป ละปลาไหลกัน พร้อมไหม
บาย
พร้อมไหม ตอบก่อน ตอบก่อน
อืม
พร้อมไหม
อืม
พร้อมไหมเนี่ย
อืม
ไม่พร้อม ไปเตรียมตัว
เนี่ย
นะ เพื่อนเราถึงแล้วนะคะ หนาวใช่ไหม เออเราถึงสถานที่นี่ดงบัว เมื่อคืนมองไม่ค่อยชัดเนาะ
อืม
เดี๋ยวเรามาดูกันนะ มีเท่าไหร่เก้าอันเนาะ
เก้าอัน
อืมจะติดหรือไม่ติด เรามาดูกัน เพื่อนๆนู่นเอ็กเอ็กไปอยู่ฝั่งนู้นเนาะ เป็นไงเอ็ก ประสบความสำเร็จไหม
ว่างเปล่า
<laughs>
ใบแรกก็พลาดแล้ว
ใบแรกก็ผ่านแล้วใช่ไหม เรามีเก้าอันนะ
น้ำมันลึกไปว่ะ
อืม มันจะคุ้มกับที่เราหนาวมาไหมเนี่ย เก็บเลยเก็บเลยเก็บไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ตัวดักเลย
อุ้ยเห็นอันนี้ติด
ไหนอะ
นี่
โอ้โห
บุกเว้ย
<laughs> มันคงตาบอดอะ
โอ้โห
<laughs> ตัวใหญ่ไหม
โถงเนี่ย
ตัวโตไง เดี๋ยวเราขาย เอาถุงมาด้วยดิ เออ เอาถุงมาเลย ใสๆไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะเพื่อนๆก็พอได้ ประเทศพิจิตร เป็นไงเป็นไงเป็นไง เป็นไง
อ้าวติด
โอ้โห
จัว
อีกตัวหนึ่ง ใช้ได้ใช้ได้
เจอสูตรเหยื่อเป็นไง
เจอสุดเดียวเป็นไง กี่อันแล้วเนี่ย
สามเอง
สามอันติดสองอันก็พอโอได้พอได้นะ
ไหนเราเก้าอันเหลือกี่อัน อ่ะฝากถือถุงหน่อย ไม่ต้องใส่ก็ได้ต้องใส่นี่ก็ได้
เออ
ตรงไหนวะเนี่ยจำไม่ได้แล้วเนี่ย
ทำตอนนี้ไว้ไม่ใช่เหรอ
อุ้ย ว่างเปล่า
วางเปล่า แต่ก็ยังว่าแหละเนาะมันจะติดทุกอันมันเป็นไปไม่ได้หรอก
น้ำมันลึก เราก็
เออ
หาที่ไม่ทันแล้วเย็นแล้ว
พอได้นะพูดถึงอะเนาะ
มีอะไรสองอันเอง
อืมพอได้พอได้พอได้
อ๋อเจอแล้ว
เป็นไง
หนึ่งสอง ว่างเปล่า
โอเค วางเปล่าก็ต้องวางเปล่าสิ
เงียบเลยฮะ
เงียบเลยใช่ไหม
คุยไม่ออกงานเนี้ย
<laughs> คุยไม่ออก ไอ้พนี้ไม่หายก็บุญแล้ว
เฮ้ย
ระวังลื่น
หนึ่งสอง โอ้ ตัวน้อย
ไหนดิ
นี่
นี่เพื่อน
วายลูกมันปะวะ
โอ้ยเออเออเออติดเลยติดติด
ไง
ไหนเราดูดิเราเราซูมเข้าไปข้างในก่อน
ไม่เห็นแล้วข้างล่าง
เออว่ามันต้องข้างล่าง
ตัวน้อย
อืมตัวน้อย
พอได้
พอได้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  ผัดกะเพราเย็นนี้
ตะกร้าแก
อืมระวังปิง วางเปล่า
ว่างเปล่า
ไม่มีอะไรเลย ครบยังอะ
กี่ใบแล้วเนี่ยอย่างน้อย
เท่าไหร่ละ เจ็ดแล้วมั้ง เหลืออีกสองใบ
ลื่นจะลื่น โอ้ยชัน
ได้ไหม
จะล่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
เฮ้ย
ติด ปุ๊บปิ๊บ
ตัวใหญ่ไหม
เนี่ย
เฮ้ยอันนี้ตัวใหญ่
เดี๋ยวเร็วดึงจะล่วงหนอนหนอนหนอน
นี่ เฮ้ย
หนอนติดแขนแล้วโอเค
เฮ้ยเฮ้ย ไม่เอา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 หุย เอาหนอนทิ้งไปก่อนดิ
แล้วรับดีๆจะลื่น
เอาหนอนทิ้งไปก่อน เอาอะไรอะไรโอ้โห
อยู่กับบัวไง
อืม พอรอพอไหลกระเด็นเลย
เจ็บมือแล้ว
เท่าไหร่แล้วเนี่ย ขนลุกเลย
แตกแล้วมั้ง เดี๋ยวปลาออก อุ้ยตัวนี้อ้วนเนาะ
อืม เฮ้ย ตกใจหมดเลย อันสุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆ อันสุดท้ายแล้ว
ว่า เปล่าเปล่า
เป็นไง ฟาว โหได้กี่ตัวเนี่ย
ถือดิ
ครบนะเก้าอันอะ
หนึ่งนี่สิบ
เออ นี่เพื่อน นี่เห็นไหมเนี่ย
เป็น
อีตัวนี้อีตัวนี้ตัวใหญ่อยู่นะ
นี่ สองนี่นี่โตหน่อยเนาะ
เออ
สาม
อืมนี่
เอ้ยได้สามตัวเองวะเออนี่สี่ตัวเว้ย นี่สี่ตัว
โหอีตัวนี้ก็ตัวใหญ่นะ เนาะ
เอาแล้วแค่นี้
โอเค ถือว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเทดูที่บ้านอีกหน่อยก็ได้
นะ
เดี๋ยวไปเทใส่ให้เพื่อนดู
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรา อุปกรณ์ เก็บอุปกรณ์กลับบ้านกัน
แต่ตัวเล็กแต่ตัวเล็กไม่เทอายเขา
เนาะ <laughs> เป็นไรหรอกตัวเล็กตัวใหญ่
ก็ยังติดอ่ะ
อืม โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเนาะ เรามาถึงบ้านแล้วนะเพื่อนๆดู
เฮ้ยปูไม่ให้นะเว้ย
เดี๋ยวดู
ปู
นี่ เป็นไง ฝีมือ ฝีมือ เชฟเอ็ก โห มันจะตายไหมเนี่ย ฮะ
อืมตัวนี้อ้วน
โอ้โห เฮ้ย ตัวใหญ่ว่ะ
ตัวใหญ่ น้องบีมซื้อเปล่า
มี
โลสองร้อยว้าย
โอ้โห
อายเขาไว้ตัวน้อยเนี่ย
เออ ได้กี่ตัว
สี่
เออ พอได้ พอได้เพื่อนๆ นะ เดี๋ยว
อ้าวหูไปไหนอันนึงนั่นเนี่ย
อ้าว เป็นไง
เอ้า
เป็นอะไร
ถึงว่าหูมันหายไปไหน
อ๋อ โอเคเพื่อนๆ
ต้องเอาเหยื่อออก
วันนี้ก็ถือว่าพวกเราประสบความสำเร็จใช่ไหม
ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
โอเค
หยุดนานเลย
ช่อง ช่องอะไรเราลืมช่องละ
ครัวบ้านๆครับผม
โอเคค่ะ